สวัสดีครับมาดูวิธีนวดปาท่องโก๋เจนะครับ ก่อนจะดูวิธีนวดนะครับก็ดูตัวอย่างปาท่องโก๋เจก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ มาดูวิธีนวดนะครับ เราจะต้องเตรียมแป้งก่อนนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับหนึ่งกิโลนะครับผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชานะครับต่อแป้งหนึ่งกิโลนะครับ เบกกิ้งโซดานะครับ ครึ่งช้อนชานะครับเราจะร่อนรวมกันนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้ทุกยี่ห้อนะครับแนะนำให้ใช้ตาดาวฟ้านะครับจะถูกกว่าว่าวนะครับ เราจะร่อนก่อนนะครับ ถ้าเรานวดแป้งได้นะครับหมักแป้งได้นะครับพักแป้งได้นะครับ ปลาก็จะออกมา ฟูสวยดีนะครับ เนี่ยครับเมื่อเราร่อนเสร็จนะครับเราก็จะพักแป้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นนะครับ มาดูนะครับ น้ำตาลทรายนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับน้ำตาลทรายนะครับ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนียนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลนะครับแล้วก็เกลือแอมโมเนียนะครับ ยีสต์นะครับ ถ้าอากาศร้อนนะครับให้เราใส่นิดเดียวนะครับ นะครับ ถ้าอากาศหนาวนะครับก็ใส่เพิ่มขึ้นมานะครับ ยีสต์ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าเราจะไม่ให้แป้งฟูขึ้นเต็มกระมังนะครับ ใส่นิดเดียวนะครับเพราะอากาศร้อนนะครับเราต้องเช็คอากาศด้วยนะครับว่าอากาศร้อนอากาศเย็นอากาศหนาวนะครับ จะใส่ประมาณนี้นะครับ ตามด้วยน้ำมันพืชนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับน้ำมันพืชนะครับ น้ำนะครับ จะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าถึงเจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับถ้าอากาศเย็นอากาศหนาวนะครับให้ใช้น้ำอุ่นนะครับแต่ถ้าอากาศร้อนนะครับเราก็ใช้น้ำเย็นธรรมดานะครับ น้ำก็จะไม่ตายตัวนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เจ็ด แปด แปด เจ็ด แปด เก้า หรือ เจ็ด เก้า ศูนย์ นะครับ กรัมนะครับ น้ำไม่ตายตัวนะครับ แป้งแต่ละยี่ห้อนะครับ ให้เรา เช็คให้ดีนะครับ เราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เราก็ใส่แป้งนะครับ มาดูนะครับ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ การทำปาท่องโก๋นะครับ อย่าลัดขั้นตอนนะครับ ตราบใดที่เรายังไม่ คล่องไม่ชำนาญนะครับ อย่าพึ่งลัดขั้นตอนอย่า นั่นนะครับ ให้ทำไปตามขั้นตอนก่อนนะครับ น้ำนะครับสำคัญนะครับ จะทำให้แป้งของเราเนี่ย อ่อนนุ่มนวลเนียนนะครับ เราก็จะใช้ไม้พายคนก่อนนะครับ คนคนคนนะครับ เมื่อคนแล้วนะครับ เราก็จะใช้มือซาวนะครับ มือจุ่มน้ำนะครับ ถ้าเราจับแป้งนะครับ เราจะซาวแบบลุ่มหลวมนะครับ เราจะซาวแบบลุ่มหลวมนะครับ เราจะไม่นวดแบบแน่นๆนะครับ ปาท่องโก๋นะครับ ไม่เหมือนอพวกขนมปังต่างๆนะครับ ซาวดึงนะครับ หมุนกระมังนะครับ ซาวดึงสะบัดนะครับ ซาวดึงสะบัดหมุนกระมังนะครับ แบบนี้นะครับ ซาวลงไปลึกๆนะครับ แล้วก็สะบัดนะครับ แล้วก็หมุนกระมังนะครับ พอแป้งเข้ากันดีนะครับ เราจะรู้สึกในมือของเราเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือถ้าอากาศ เย็นอากาศหนาวหรือว่าเราขายตอนเช้าตีสี่ตีห้านะครับ ให้นวดประมาณนี้นะครับ ถ้าอากาศร้อนเราก็จะนวดเราก็จะ ลด น้ำลงนะครับ ถ้าอากาศมันร้อนนะครับ แต่ถ้าอากาศเย็นอากาศหนาวเราก็เพิ่มน้ำเข้าไปให้นวดให้อ่อนไว้นะครับ ถ้าเกิดอากาศเย็นอากาศหนาวนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ คล่องไม่เก่งไม่ชำนาญยังไม่เข้าใจนะครับ ให้นวดทีละหนึ่งกิโลก่อนนะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องแป้งแล้วนะครับ เราค่อยนวดทีละสองกิโลสามกิโลสี่กิโลนะครับ ให้ได้นวดเยอะๆนะครับ แล้วแล้วเราจะคล่องและเราจะเข้าใจนะครับ เราจะหมักแป้งไว้ไม่เกินสองชั่วโมงนะครับเมื่อครบเวลาสองชั่วโมงนะครับเราจะมานวดอีกรอบหนึ่งหรือว่ากลับแป้งนะครับ นี่เรานวดเสร็จแล้วนะครับเราจะหมักแป้งนะครับประมาณ ไม่เกินสองชั่วโมงนะครับถ้าอากาศร้อนก็ชั่วโมงครึ่งถ้าอากาศเย็นอากาศหนาวก็สองชั่วโมงนะครับ เราจะใช้ถุงนะครับสวมกระมังนะครับ ไม่ยากนะครับปาท่องโก๋นะครับสูตรทำขายนะครับอันนี้เจนะครับไม่มีไข่นะครับ เราจะใช้ผ้าคลุมไว้หรือว่าถาดปิดไว้อย่างนี้นะครับ เมื่อครบเวลาแล้วเราจะมากลับแป้งนะครับ ไม่เกินสองชั่วโมงนะครับมาดูนะครับ เมื่อเราหมักครบเวลานะครับไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ หรือสองชั่วโมงนะครับเราก็จะมากลับแป้งนะครับ มาดูวิธีกลับแป้งนะนะครับ เราก็มือจุ่มน้ำนะครับ แล้วก็ซาวสะบัดซาวสะบัดหมุนกระมังเหมือนเดิมนะครับซาวแล้วก็สะบัดนะครับไม่นานนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับเห็นไหมครับแป้งก็จะเนียนขึ้นนะครับอ่อนนุ่มนวลเนียนขึ้นนะครับ เราจะหมักต่ออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับเราจะหมักต่ออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ เมื่อครบเวลานะครับอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับเราจะปูใส่ถาดหรือใส่กระดานนะครับ เราจะหมักต่อนะครับรอบที่สองนี่หนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าอากาศเย็นอากาศหนาวนะครับหนาวจัดๆนะครับก็หมักต่อสองชั่วโมงได้นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ เราก็จะหมัก นี่นะครับปาท่องโก๋เราก็จะได้แบบนี้นะครับ ขั้นตอนปูนะครับขั้นตอนปูขั้นตอนขึ้นรูปนะครับก็ให้เข้าไปดูในคลิปต่างๆนะครับ คลิปนี้ก็จะสอนวิธีนวดวิธีกลับแป้งให้ดูนะครับ เราก็จะได้ปาท่องโก๋แบบนี้นะครับ ปาท่องโก๋จะเนียนนะครับ เราจะต้องนวดสองรอบนะครับแป้งก็จะอ่อนนุ่มนวลเนียนนะครับปาท่องโก๋ก็จะฟูดีนะครับ เราก็จะได้ปาท่องโก๋แบบนี้นะครับ ให้เรากลับบ่อยๆนะครับปาท่องโก๋เราจะได้กรอบนานนะครับ ความร้อนของน้ำมันนะครับก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับทอดต่อรอบนะครับก็จะประมาณสามนาทีครึ่งไม่เกินสี่นาทีนะครับปาท่องโก๋ก็จะกรอบนานนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเราเอาปาท่องโก๋ขึ้นนะครับเราจะต้องปรับไฟแก๊สให้ต่ำสุดนะครับ